สวัสดีครับผมแล้วพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ AomSIN GaminG นะครับผมแหม่ก็ไม่ได้ลงคลิป YouTube ไว้นานมากเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาลงให้ดูกันแล้วนะครับเนาะในส่วนของนะครับที่วันนี้จะให้ดูเนี่ยเป็นของกระบะนะครับเนาะแต่ก็การอัปเดตใหม่นะครับ ล่าสุดนะครับ patch ใหม่ล่าสุดนะฮะก็นะครับ จะไปดูว่านะครับ ที่ให้ดูต่อไปนี้เนี่ยจะก็จะเป็นการเซตเกียร์นะครับผมการเซตเกียร์นะครับ แล้วก็การอัพช่วงล่างนะครับนะช่วงล่างของรถนะครับ แล้วก็อีกหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็คือสูตรเกียร์อันนี้สามารถใช้ได้ตั้งแต่นะครับ เครื่องตั้งแต่เริ่มต้นนะฮะจนเครื่องสองแสนนะครับ หรือสี่แสนก็ได้นะครับผมเนาะนะฮะโอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็จะพามาดูนะครับ ในส่วนของรถคันนี้เนาะนะครับ ในการอัปเดตใหม่นะว่ามีอะไรเพิ่มมาบ้างนะครับสำหรับรถกระบะคันนี้นะครับ โอเคเข้ามาที่ Car Upgrade เลยนะ กระบะคันนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงนะ ถ้ามีคนถามว่าพี่คันคันนี้เนี่ยคันที่เท่าไหร่นะครับ ก็กดมาที่ตัวนี้เลยครับ New Car นะครับผมก็ดูเลยนะฮะตอนนี้เนี่ยมันไม่ มันไม่สามารถบอกได้แล้วว่าเป็นคันที่อะไรนะครับ ให้ดูตรงภาพด้านล่างเลยเอาเลยนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเป็นสีเหลืองนี้นะนะครับ แล้วก็กดสีเขียวตรงนี้ get เข้ามาปุ๊บนะครับ แล้วก็กด Car Upgrade ครับ แล้วก็กดนี่ครับ ตัวสเปรย์เนาะนะครับ อ่า เห็นไหมครับ สังเกตว่า patch นี้เนี่ยเขาจะมีอ่าอัปเดตนะครับ ในเรื่องของชุดแต่งมาให้นะครับ ก็คือเดี๋ยววันนี้พี่จะพาไปดูด่านนะฮะ โฟร์ wheel ด้วยนะครับ แล้วก็นะครับ สูตรเกียร์นี้สามารถใช้ได้ทั้งการขับทั่วไปแล้วก็การขับอ่าลุยเขาลุยป่านะครับผมเนาะนะครับ ไปได้หมดเลยนะฮะโอเคก่อนอื่นนะครับ ก็จะให้ดูอันนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่ครับ ชุดแต่งนะครับ ก็จะมีตั้งแต่นะครับ ช่วงหน้ารถนะครับ นี่อันนี้คือเดิมๆของมันเลยนะนะฮะเดิมๆของมันเลยนะครับผม ใช้ทองนะฮะทองอันนี้ไม่ต้องตกใจนะ พี่ก็เติมเอามาเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยสนใจที่จะใส่ชุดแต่งนะครับ พี่คิดคันแค่ยี่สิบบาทพอนะครับผม แล้วก็ใส่สูตรเกียร์ให้นะครับ แล้วก็เซ็ตรถให้พร้อมนะครับ แล้วก็ล้อเติมให้นะครับสำหรับคนที่สนใจเนาะนะครับ ผมขอแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับผมนะฮะรับเป็นเงินจริงนะครับโอน wallet หรือว่าธนาคารก็ได้นะครับ แต่ไงเนี่ยถ้าสนใจติดต่อมาที่เพจอย่างเดียวนะ เพราะสมมุติว่าคอมเมนต์ใต้ YouTube เนี่ยไม่สามารถติดต่อหรือคุยกันได้นะครับผมเนาะยังไงก็ให้ติดต่อมาที่เพจบอกว่าอ่าพี่ผมตามมาจาก YouTube นะ ผมอยากได้อ่านะฮะชุดแต่งนะฮะของกระบะนะครับผมแล้วก็ พี่ทำแบบว่าแต่งมาให้เลยก็ได้นะครับเนาะ ส่วนเรื่องลายนะครับ ถ้าสมมติว่าพี่เอาลายด้วยไหมลายอันนี้เนี่ยพี่ขอ ขอไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอเป็นอ่าชุดแต่งทองตรงนี้ก็พอนะถ้าลายนี่ต้องคุยกันอีกทีเนาะมันอยู่ที่แล้วแต่งานด้วยนะครับ ว่างานที่อ่า ให้พี่มาทำเนี่ยมัน มันยากหรือว่ามันง่าย นะครับ ก็ต้องดูอีกทีเนาะนะครับ มันขึ้นอยู่ความยากง่ายของงานเนาะนะครับ แล้วก็ราคาก็จะอาจจะแล้วแต่พี่ด้วยนะฮะ โอเคครับ อ่ะเราก็ได้ดูนะฮะนี่ก็คือชุดแต่งมันก็จะมีประมาณ สี่ชุดนะครับผมอ่ะแล้วแต่เรานะเราชอบแบบไหนนะครับ ส่วนตัวพี่ก็อ่ะแต่งนี่แต่งไปแล้วเนาะ นะครับแต่งไปแล้ว นะฮะอันนี้ก็ท้ายเรานะครับ อันนี้ท้ายเก่านะ ก็ลุยๆก็แล้วแต่เรานะ <laughs> ประมาณนี้นะครับ ชุดแต่งอันนี้ชุดข้างเนาะนะชุดข้าง ชุดข้างแบบไหนดีโอเคเอาแบบสี่นะครับ อันนี้ก็เป็นฝากระโปรงนะครับผม ก็ มันจะให้ใช้ทองหมดเลยเนาะนะฮะประมาณนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นตัว ฮูดมานะฮะ ตรงปล่องของรถเนาะอันนี้ก็แล้วแต่เราใส่ไม่ใส่นะฮะ อันนี้ก็เป็นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปล่องข้างบนเหมือนกันนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นชุดแต่งทองเนี่ยเขาจะเป็นอ่าพวก เป็นคานรถนะครับ เป็นพวกที่เก็บของไว้ข้างบนรถเนาะนะครับ ก็จะเป็นสไตล์ออฟโรด ขึ้นมาอีกนะ แล้วแต่เรานะชอบแบบไหนนะครับ เนาะอันนี้ก็เหมือนแบบ ก็เหมือนคือเข้าป่าเหมือนกันนะ นะฮะสไตล์แบบลุยๆนะครับผมเนาะโอเคเรามาที่เครื่องเลยเนาะนะฮะเครื่องตัวนี้เนี่ยผมใช้เป็นเครื่องสองแสนนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ย เพื่อ นะฮะเพื่ออะไรเพื่อให้น้องๆคนไหนเนี่ยที่ไม่มีเครื่องสี่แสนเนี่ยจะได้เข้าใจตรงนี้ด้วยอ่ะพี่ทำไมผม ผมใช้เครื่องสองแสนแล้วไปใช้เกียร์พี่มันรถมันไม่วิ่งเลยนะฮะอันนี้ก็คือเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าอ่ะพี่ใช้เครื่องสองแสนเหมือนกันนะก็สามารถ นะครับขับ ได้เหมือนกันนะครับผมเนาะคือเอาจริงๆนะ เครื่องเนี่ยมันต่างกันก็จริงเรื่องความแรงก็จริงแต่ว่าเวลาขับแข่งหรือว่าเวลาแบบว่าเราเข้าเข้าไปแข่งแบบไม่ใช่แบบว่าแข่งสี่ร้อยสองหรือว่าเป็นแข่งแบบทั่วไปเนาะแข่งเข้าไปในป่าหรือว่ายังไงอ่ะทั่วไปแล้วกันนะครับผมบอกเลยว่ามันอยู่ที่ฝีมือของเราล้วนๆเลยนะครับเนาะโอเคอันนี้ก็คือพี่ใส่เครื่องสองแสนแล้วนะนะครับแล้วก็เทอร์โบนะฮะ เทอร์โบสามแสนนะครับยางอ่ายางสำคัญนะครับ patch ใหม่นี่ไม่เหมือน patch เก่าเนาะนะครับถ้าเป็น patch เก่าเนี่ยยางสปอร์ตอะไรเนี่ยยางสามเส้นเนี้ยสามารถ เอาง่ายๆเลยยางสปอร์ตสามารถขึ้นเขาได้นะครับใน patch เก่านี่ครับแต่อันนี้อัปเดตใหม่เนี่ยนะครับให้แนะนำเป็นยางออฟโรดนะครับมันจะเกาะนะฮะมันจะเกาะถนนมากนะครับในการลุยนะครับขึ้นเขาอ่าไม่เชื่อลองใส่ยางสปอร์ตไปดูก็ได้นะครับเนาะแต่ถ้าเป็นรถสเต็ปเนี่ยไม่ต้องมาคุยกันนะแปดพันรอบโอ้ยพี่ผมใส่ยางสปอร์ตโอเคอันนั้นมันเป็นยางมันเป็นรถสเต็ปนะคนละอย่างกันนะครับเนี่ยครับใส่ตามนี้เลยนะครับอันนี้พี่ใส่ไว้ให้แล้วนะ นะครับ อืมนะครับประมาณนี้นะครับอ้าวเรามาถึง จุดที่สำคัญที่สุดของรถนะครับ ผมอยากให้น้องๆตรงนี้เนี่ยนะครับ ถ้าสมมติว่าดูเนี่ยนะฮะดูให้ละเอียดนะครับ แล้วก็ปรับให้มันละเอียดนะครับผม นี่คือเกียร์ที่พี่เซตไว้แล้วนะครับ เกียร์นี้สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ แต่ คำแนะนำนะครับ ถ้าสมมติว่าเป็นคำอ่าเป็นเครื่องเริ่มต้นเนาะนะครับ ยังไงก็ต้องดูอีกทีนึงนะว่าสมมติว่าคือเอาจริงๆอ่ะสูตรเกียร์นี้มันใช้ได้หมดแหละ เพราะว่าแรงแรงแรงบิดของมันเนี่ยนะครับ มันจะไปเน้นที่เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามนะครับผม คือมันเป็นแรงที่แบบแรงต้นจัดมากนะครับ คือขนาดเครื่องสี่แสนใส่สูตรเกียร์นี้ผมบอกเลยว่ารอบ ต้นเนี่ยยังล้นเลยนะฮะคือสามารถใส่ได้เหมือนกันนะครับผมยังไงก็ ถ้าสมมุติว่ามีมีเงินในเกมเยอะนะครับ อัปเกรดเป็นสองแสนเลยจบทุกอย่างคือทำตามที่บอกพี่บอกเลยว่าจบทุกอย่างนะครับรถวิ่งได้แน่นอนนะครับผมประมาณนี้นะครับ อ่า อ่า แล้วถ้า น้องถามพี่ทำไมเกียร์เจ็ดพี่ถึงเป็น หกจุดศูนย์ ครับ อย่างนี้จะวิ่งได้หรอ อ่ะ อันนี้จะมาบอกอีกทีนึงครับ ในการขับ นะครับ อันนี้เนี่ยที่พี่ทำให้ดูคือการเข้าป่านะนะคะเข้าป่าขึ้นเขานะครับ พี่จะใช้เป็นเกียร์อย่างนี้ ส่วนสมมติว่าน้องบอกว่า เอ้ยพี่ผมอยากใช้เกียร์เจ็ดได้ไหมได้ ก็คือน้องต้องเอาเกียร์เจ็ดตรงนี้นะครับ อ่ะนะครับ ใส่ลงมา อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแชทขึ้น นะครับ นี่ครับ ใส่ลงมาน้อยกว่าห้าสิบแปดนะครับ ก็แล้วแต่เรานะครับ ก็ลองดูว่าสมมติว่าเกียร์มันมันห้อยเยอะไหมนะถ้าสมมติว่าเกียร์มันไม่ห้อยเยอะก็ โอเค ถ้าสมมติว่าขับไกลคือพี่แนะนำนะ ในการเข้าป่าเนี่ย เกียร์นี้เนี่ย ผมบอกเลยว่าขับไกลก็ได้นะครับ แต่ มันก็จะ ไม่เหมือนเนาะรถที่เขาเป็นเกียร์แบบว่าเกียร์ทั่วไปนะครับ ที่ขับบนถนนนะอันนี้คือเกียร์แบบว่าเน้นเข้าป่าออกทริปเลยนะครับ เนาะผมบอกเลยว่าแรงต้นจัดๆเอาไปใช้ในสนามก็ได้นะครับ เนาะ โอเค ประมาณนี้นะครับ อ่ะ มาถึง นะครับ การปรับช่วงล่าง โอเค อันนี้พี่ reset ไว้ก่อนเพื่อให้น้องๆเนี่ยได้ปรับตามกันนะครับ ถามว่าเดิมๆปรับได้ไหมพี่ หรือปรับอีกได้ไหม ปรับได้นะครับ ก็ให้มันสมดุลกับรถก็พอนะครับผมเนาะ เพราะว่า อ่า ในด่านเข้าป่าเนี่ย มันจะมีก้อนหินนะฮะ ก้อนเล็กๆนะครับ <laughs> แล้วก็หลายๆอย่างนะฮะ ก็ มันเป็นสิ่งกีดขวางเนาะ ยังไงก็ปรับรถให้มันเข้ากับสมดุลของอ่าแผนที่ตรงนั้นแล้วกันนะ นะฮะ แล้วแต่เรานะฮะ อันนี้ล้อก็แล้วแต่เราเลยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ พี่ก็จะยื่นล้อประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ไม่ต้องปรับอะไรเยอะเยอะมากนะครับ ประมาณนี้เนาะ อ่ะโอเค ได้อยู่ อันนี้ตรงนี้ก็ไม่ต้องไปปรับมันนะครับ เพราะว่าไม่ไม่ค่อยได้ใช้เยอะเท่าไหร่ อ่ะครับปรับมาปรับปรับเพราะว่ามันจะผมจะให้มันเกาะมากที่สุดนะครับ เพราะสมมติว่ารถ ยิ่งเกาะเนี่ยมันก็ยิ่งยิ่งดีนะครับรถกระบะเนี่ยนะนะครับเนาะประมาณนี้นะครับอ่าโอเคเดี๋ยวผม test ให้ดูแล้วกันนะครับ ผมขอเล่นเป็นอ่าซิงเกิลเนาะนะครับ ถ้าน้องๆถามว่าพี่ด่านเขาที่เข้าป่าเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะอยู่ที่ city เลยนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะครับผม โอเค รอสักครู่ อ้าวมาแล้วครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่ในนะครับด่านของ city นะครับผมนะฮะ patch ใหม่เนี่ยพี่บอกเลยว่า มือถือน้องแต่ละคนเนี่ยอาจจะ หน่วงขึ้นเยอะนะฮะพี่ก็หน่วงเหมือนกันนะฮะเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับกราฟิกของ นะครับ เกมเนี่ย เพิ่มขึ้นมานะฮะยังไงก็ ถ้ามือถือสมมติว่ามือถือมันไม่ไหวหรือว่ามันร้อนแบตเตอรี่หมดไวเนี่ยให้กด setting ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มาที่กราฟิกนะฮะแล้วก็กดที่ battery save นะครับผม มันก็ save แล้วนะครับ ก็คือปรับลงไปก็ได้นะฮะจริงๆเนี่ย save กับไม่ save มันต่างกันไหมต่างกันนะ เพราะว่า เอฟ พี เอส มันก็จะลดลงนะคุณภาพภาพมันก็จะลดลงตามเช่นกันนะครับ แต่มันมีวิธีหนึ่งถ้าสมมติว่าน้องอยาก เล่นสวยๆแล้วอีกอีกอย่างหนึ่งมันหน่วงมากเนี่ย แนะนำนะครับ ให้เข้าที่ fast เลยนะครับ ปรับเลื่อนที่ fast ปุ๊บ นะครับ แล้วเลื่อนนี่ประมาณนี้ครับ อันแรกกับอันสองอันสามเนี่ยคือเขียวให้หมดเลยนะฮะ เขียวหมดเลยนะครับผม อ่าประมาณนี้ครับ แล้วก็กดวินเทจ โอเค มันก็สวยเหมือนกันนะ มันก็เล่นลื่นนะฮะเล่นลื่นเหมือนกันครับ นี่เห็นไหมลื่นกว่าเดิมอีกนะครับมันไม่หน่วงด้วยนะฮะ นี่ครับ คือถ้าจะเล่นให้เล่นปรับประมาณนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราขับไปที่เข้าป่ากันเลยแล้วกันนะฮะ นี่คือเกียร์ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวผมจอดให้ดูก่อนเนาะ อ่ะ อันนี้คือเกียร์นะครับ ที่พี่เซตไว้นะครับ ขอเรียกว่าเป็นเกียร์ Dmax แล้วกันนะฮะ โอเค เกียร์ Dmax แล้วกัน อ้าวโหยชนเลยโหนักเลงมากเลยอ่ะ อ้าว โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวดูนะ นี่ครับ คือออก นี่คือเครื่องสองแสนนะครับ รถยังออกตัวฟรีขนาดนี้เลยฮะ ประมาณนี้นะครับ เน้นเขานะฮะ ขึ้นเขานี่ผมบอกเลยแรงบิดเหลือๆแน่นอนนะฮะ มาครับ อ่ะ พอจังหวะนี้เนี่ยสังเกตที่ด้านขวาไว้นะครับ มันก็จะมีทางเข้าไปในป่านะ นะครับผม อ๋อ แต่ดูนะ นี่นี่ตรงนี้นะฮะเลยมานิดนึงนะครับนี่ครับ เปิดไฟไว้เลยนะฮะแพทนี้ผมบอกเลยว่าไฟเนี่ยสว่างแน่นอนนะครับไม่เหมือนแพทเก่านะฮะเปิดไฟแต่ไม่สว่างนะครับอันนี้เนี่ยสว่างจริงนี่ดูดูสังเกต อันนี้ขนาดปรับภาพอ่า ปรับภาพระดับนะฮะระดับฟ้าเนาะระดับแรกเลยนะฮะแต่ว่าปรับเขียวหมดนะฮะ เนี่ยครับดูครับไฟมันมันขึ้นจริงๆเนาะนะฮะมาถึงตรงนี้แล้วนะครับก็เป็นทางเข้าป่านะครับก็ถามว่าลึกไหมมันก็ลึกอยู่นะโอเคเดี๋ยวผมจะไปลองเกียร์ให้แล้วกันนะครับเนาะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือออโต้นะครับแล้วก็ปรับเกียร์ นะครับตามแบบฉบับเกียร์ D-Max นะครับก็คือแน่นอนเกียร์ Dmax ก็ สังเกตรถไทยเราคือนะ ต้นจัดๆอยู่แล้วเนาะนะครับผมดูเนี่ยเห็นไหมต้นจัดๆเลยครับคือไม่ต้องกลัวเลยนี่ต้นจัดๆก็ขับระวังหน่อยแล้วกันเนาะ ผมก็ไม่ค่อยได้ขับเท่าไหร่ นานๆทีนะฮะได้มาเล่นยังไงก็ใครที่อ่า อยากจะให้พี่ทำอะไรเนี่ยคอมเมนต์ไปใต้ คลิปเลยนะฮะนี่มาถึงแล้วนี่มาปึ๊บ กดแค่นิดเดียวพอนะแบบกดปืดปืดปืดเนี่ยครับปืดปืดมันก็ไปแล้วฮะ ดูครับสังเกตอาการของรถเนี่ยแทบจะไม่ฟรีให้ให้เห็นเลยนะฮะ นะฮะประมาณนี้โอเคนะครับ ดูดูเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวผมพาไปตรงอ่ะเส้นถนนดำแล้วกันนะครับเส้นถนนดำตรงนี้มันคืออะไรนะฮะผมบอกเลยว่าสนุกแน่นอนนะครับมันเป็นป่าแบบว่าลึกๆเนาะ โอเคนะครับ อ่าแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมดูก่อนอยู่ตรงไหนโอเคขึ้นมาตรงนี้นะ ยังไงก็อย่าลืมเติมน้ำมันเนาะบางทีน้ำมันอาจจะหมดกลาง นะครับเวลาขึ้นเขานะฮะ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมดูก่อน ผมก็ลืมเหมือนกันนะ <laughs> ไม่ได้ไม่ค่อยได้เข้าเล่นนะฮะแต่ก็พยายามจะมารีวิวให้น้องๆดูนะครับตาม YouTube โอเคมา มาถึงตรงนี้แล้วครับตรงนี้เนี่ยคือนะครับถ้าใครเข้าเข้ามาดู stream พี่เนาะจะแข่งตรงนี้กันอย่างบ่อยมากนะครับผมเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะว่าอ่า นะครับเกียร์นี้แล้วก็นะครับการเซ็ตช่วงรถเนี่ยมันจะสามารถไปได้ดีขนาดไหนนะครับโอเคเรามาลองกันเลยนะครับผม ประมาณนี้นะดูครับถนน ถนนนี่ถือว่าสุดๆนะเห็นไอ้หินเล็กๆนี่เนี่ยผมบอกเลยว่าสามารถหยุดรถได้เลยนะฮะ อ่าครับไปเรื่อยๆครับ มาครับโอ้โหมาแล้วครับโอ้โหต้องขับดีๆนะจริงๆ นะครับ อ่าจังหวะนี้มาครับ มาครับ โอ้โห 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 มาครับ โอ้โห ดูครับ ดูดิ ปื๊ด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 เลยครับ นี่ยังไงชนแล้ว <laughs> จะบอกเลยต้องระวังนะครับ แต่ว่าโอเคยังไปได้อยู่นะฮะ นี่ผมไม่ได้เบรกเลยนะฮะ คือปล่อยแบบตามตามน้ำเลยครับ ไปแบบไหลๆฮะ ไหลๆ อ่ะ อีกอย่างหนึ่งให้ระวังหนึ่งคือนะครับ อย่าตกถนนนะฮะ ให้พยายามเกาะถนนไว้มากที่สุดนะครับเนาะ นะครับ เห็น เห็น เห็นพื้นสีเขียวอย่างนี้เนี่ย ผมบอกว่าลื่นนะฮะ ผมบอกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไป ไปดีมากเลยครับ พยายามดูเส้นดีๆเนาะ นี่ฮะ ดูแผนที่ดีๆแล้วกันนะฮะ นี่ประมาณนี้ครับ เมื่อกี้ต้องเบรกหน่อยครับ เพราะว่าทางลง โอเค แล้วก็เลี้ยวมานี่นะฮะ ผมพอจำทางได้อยู่เนาะ นี่ครับ ประมาณนี้ นี่คือเกียร์ Dmax นะครับ สามารถเอาไปใช้กันได้นะครับ ผมบอกแล้วนะ น้องก็คงต้องนะฮะ ลองไล่ดูเหมือนพี่นะ ผมบอกว่าขับได้ ถ้าสมมุติไล่เหมือนกันน่ะ ยังไงก็ขับได้เหมือนกันนะครับ ไม่มีหรอกไม่ขับไม่เหมือนกันนะฮะ โอ้โห ชน รู้สึกเสียงได้เลยเนาะ ชนมานิดนึง ช่วงล่างนะครับ นี่ถึงแล้วครับ ถนนถึงแล้วครับ ถนนดำ โอเคนะครับผม ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ยังไงก็นะครับ ผมก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ช่อง AomSIN GameminG ด้วยครับ ตอนนี้เนี่ยครบพัน sub แล้วนะครับ ยังไงก็ขอให้น้องๆ หรือพี่ๆน้องๆคนไหนเนี่ยติดตามอยู่เนี่ย ยังไงก็ช่วยสนับสนุนกันหน่อยนะครับผมเนาะ สามารถติดต่อพูดคุยได้อ่าทางเพจนะครับ แล้วก็ทาง YouTube ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ ถ้าสมมติว่าอยากให้ผมทำอะไรนะครับ อ่ะ คอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์เลยครับ สำหรับวันนี้เนี่ยก็มีแค่นี้เนาะนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไรต้องรอดูเลยได้เลย